จะ สามสิบ แล้วไงก็ยังไม่อยากแต่งงาน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าแล็กกี้รักเราอย่าเต่าเลย เรื่องราวของเมแกนสาววัยย่าง สามสิบ ที่จู่ๆแฟนหนุ่มของเธอก็ขอแต่งงาน แต่เธอขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการคิดทบทวน และหนึ่งสัปดาห์นั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวของสาวคนนี้จะจบลงยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย หนังเริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นอดีตในวัยรุ่นของสาวเมแกน เธอมีแก๊งเพื่อนสาวรวมเธอแล้วทั้งหมด สี่ คน บวกด้วยหนึ่งแฟนหนุ่มของเธอแอนโทนีที่ใช้เวลาช่วงวัยรุ่นทำอะไรด้วยกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง วันคืนหมุนเปลี่ยนล่วงเลยมากว่า สิบ ปี จนกลายเป็นสาววัยย่างเข้า สามสิบ แต่เมแกนก็ยังมีนิสัยเล่นขี้เหมือนเด็กๆแถมยังไม่มีงานการที่มั่นคงทำวันนี้เธอก็มารับจ็อบเป็นเด็กโบกป้ายโฆษณาที่ร้านของพ่อเธอเหมือนเดิม ซึ่งดูเหมือนเธอก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยแบบนี้ หลังจากเสร็จงานเมแกนก็นัดพบกับแก๊งเพื่อนสาวของเธอ ที่จากสาวน้อยก็กลายเป็นสาวใหญ่กันหมดแล้ว เอลิสันก็พาเพื่อนสาวของเธอมาอวดร้านอาหารใหม่ที่กำลังจะเปิด พอเข้ามาในร้านพวกเพื่อนๆของเธอก็ตื่นเต้นกับการตกแต่งที่แสนจะทันสมัย และเมื่อเมแกนได้เห็นรูปปั้นของพระสังกัจจาย เธอก็อดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปแล้วเอามือบิดหัวนม พร้อมกับบอกว่าโอ้โห หัวนมรูปปั้นนี้มันห้อยดีจัง เอลิสันมองดูเมแกนก็ยิ้มหน้าเจือนๆจากนั้นทั้งสี่คนก็มานั่งดื่มไวน์ฉลองกัน ให้กับร้านใหม่ของเอลิสันและเนื่องในโอกาสที่เธอกำลังจะแต่งงาน ตอนนั้นสาวๆก็ได้เล่นเกมกันเล็กน้อย แต่ดูเหมือนคำตอบของเมแกนจะไปทำให้เอลิสันนั้นโกรธ เอลิสันก็เลยว่าเธอว่าทำไมเธอชอบทำตัวเป็นเด็กๆ เมื่อกี้ก็บีบหัวนมพระพุทธรูป เมแกนก็บอกว่าอย่าคิดมากนะมันเป็นแค่มุกตลก แต่ดูเหมือนก็จะมีแต่เธอเท่านั้นที่ตลกกับมุกแบบนี้ วันต่อมาเมแกนตื่นขึ้นในตอนเช้า และเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแอนโทนีแฟนหนุ่มช่างภาพที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม แอนโทนีก็ถามเมแกนว่าวันนี้คุณต้องไปสัมมนาเรื่องวิชาชีพไม่ใช่เหรอ เมแกนก็บอกโอเคเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน แต่เธอกลับเลือกที่จะเบี้ยวงานสัมมนา และมาหมกตัวอยู่ที่บ้านของแม่เธอ แต่แม่ของเธอก็ถามว่าลูกมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ไปงานสัมมนาวิชาชีพ เมื่อไหร่ลูกจะเลิกใช้ชีวิตแบบนี้สักที แต่ตอนนั้นพ่อของเธอก็โผล่มาพอดี และดูเหมือนเขาจะคอยให้ท้ายลูกสาวคนนี้อยู่เสมอ หลายวันต่อมาก็มาถึงวันงานแต่งของสาวเอลิสัน ทางด้านคู่ของนางเอกของเรากับแฟนหนุ่ม ขณะที่ทั้งคู่กำลังเต้นรำอยู่ในงานเลี้ยงคืนนั้น อยู่ดีๆไอ้แฟนหนุ่มมันก็ดึงเข้าซีนดราม่าและคุกเข่าทำท่าเหมือนจะขอแต่งงาน นางเอกของเราตกใจบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลุกขึ้นมาก่อน แต่แอนโทนีมันก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามบอกเธอว่าไม่เอานะเมแกน ฉันรู้ว่าเราเคยผิดใจกันแต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ขณะที่เมแกนกำลังเข้าตาจนอยู่นั้น เอลิสันก็เดินมาบอกเมแกนว่าให้ช่วยตามหาแม่ของเธอให้หน่อย นางเอกของเรารีบอาศัยจังหวะนั้นเดินหนีแฟนหนุ่มมา เธอเดินออกมาข้างนอกรู้สึกสับสนพร้อมกับตามหาแม่ของเอลิสันไป ตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักออกมาจากที่หลังพงหญ้า เมื่อเธอเดินไปดูก็ต้องพบกับสิ่งที่เธอไม่คาดคิด นั่นก็คือแม่ของเอลิสันกำลังเล่นชู้กับพ่อของเธออยู่ เธอช็อกมากและรีบเดินกลับเข้าไปในงาน หยิบข้าวของและขับรถออกมาโดยที่ไม่บอกใคร เธอรู้สึกผิดหวังในตัวพ่อของเธอมาก เมแกนไปแวะจอดรถที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ตอนนั้นก็มีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเธอ น้องคนนี้บอกเมแกนว่าพี่สาวช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหม พอดีหนูกับเพื่อนลืมหยิบบัตรประชาชนออกมาจากบ้านพี่ช่วยซื้อเบียร์ให้หนูสักแพ็คไม่ต้องห่วงพวกหนูอายุเกินยี่สิบแล้วนางเอกของเราก็บอกไม่เป็นไรหรอกน้องสาวพี่รู้ว่าพวกหนูยังอายุไม่ถึงแต่ไม่ต้องห่วงตอนพี่อายุสิบแปดพี่ก็ทำแบบพวกหนูเหมือนกันว่าแล้วเมแกนก็ไปจัดเบียร์มาให้พวกวัยรุ่นตอนนั้นเธอก็เห็นสเก็ตบอร์ดของไอเด็กหนุ่มก็เลยยืมมาเล่นพวกวัยรุ่นก็เห็นว่าพี่สาวคนนี้นี่มันเจ๋งดีว่ะก็เลยชวนเมแกนให้อยู่เที่ยวกับพวกเขาต่อเมแกนก็บอกเออก็ดีเหมือนกันก็เลยไปทำอะไรห่ามๆแล้วก็ไปดื่มเบียร์กับพวกวัยรุ่นพวกนี้เมแกนเริ่มเมาเธอก็ได้ระบายความในใจเรื่องนิสัยเธอกับเพื่อนที่ดูเหมือนจะคิดเห็นไม่ตรงกันจากนั้นเมแกนก็ได้มาคุยกับแม่สาวน้อยคนนี้เธอมีชื่อว่าแอนนิกาเมแกนได้เล่าให้แอนนี่ฟังว่าเธอเพิ่งจะเห็นพ่อของเธอแอบไปมีชู้แอนนี่ก็เลยบอกว่าแม่ของเธอก็ทิ้งพ่อเธอไปเหมือนกันเมื่อเจ็ดปีก่อนทั้งสองคนก็ดูเหมือนคุยกันถูกคอแอนนี่ก็เลยให้มือถือเครื่องหนึ่งกับเมแกนและบอกว่ามีอะไรหนักใจก็โทรมานะพี่และเมื่อเมแกนดูเวลาเธอก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้มันดึกมากแล้วพวกเด็กๆก็เลยรีบมาส่งเธอที่บ้านเมื่อมาถึงแอนโทนีก็ถามว่าเธอไปไหนมาเมแกนก็โกหกว่าเธอรู้สึกเหมือนจะอ้วกก็เลยกลับไปก่อนแอนโทนีก็บอกว่าเขารู้สึกผิดที่กดดันเธอเรื่องแต่งงานและบอกเมแกนว่าเรามาทำเรื่องนี้ให้มันง่ายกันเถอะเราไม่ต้องบอกพ่อแม่หรือเพื่อนๆของเราก็ได้เราบินไปแต่งงานกันง่ายๆที่ลาสเวกัสก็ได้เมแกนก็รู้สึกคลายความกดดันและก็เห็นด้วยกับไอเดียนี้แอนโทนีก็หยิบแหวนขึ้นมาและบอกว่าอาทิตย์หน้าหลังจากที่เธอกลับมาจากงานสัมมนาวิชาชีพเราสองคนจะบินไปที่ลาสเวกัสแล้วก็แต่งงานกันจากนั้นเขาก็ได้สวมแหวนมั่นให้กับเธอวันต่อมาเมแกนก็ได้เก็บกระเป๋าและขับรถมุ่งตรงไปที่งานสัมมนาแต่ระหว่างทางเธอก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเมแกนตัดสินใจจอดรถนั่งคิดอยู่ที่ริมถนนตอนนั้นเองโทรศัพท์ที่แอนนี่ให้เธอมาก็ดังขึ้นแอนนิก้าโทรมาขอความช่วยเหลือจากเมแกนบอกให้เธอรีบมาที่โรงเรียนและแกล้งเป็นแม่ให้เธอหน่อยหลังจากที่คุยกับอาจารย์เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เมแกนก็เลยขอความช่วยเหลือจากแอนนี่บ้างและขอไปอยู่ที่บ้านของแอนนี่สักอาทิตย์หนึ่งแอนนี่ก็ตกลงและพาเธอกลับมาที่บ้านจากนั้นทั้งสองคนก็มาเล่นแต่งหน้าให้กันอยู่และอยู่ดีๆตอนนั้นพ่อของแอนนี่ก็กลับมาถึงบ้านพอดีพ่อของแอนนี่นั้นชื่อว่าเครกเครกก็ถามว่าสาวคนนี้เป็นใครแอนนี่ก็บอกนี่เพื่อนใหม่หนูโอเคเปล่าคืนนั้นแอนนี่ก็ได้พาเมแกนไปที่งานปาร์ตี้ของวัยรุ่นเมแกนก็รู้สึกสนุกที่เหมือนได้กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งจากนั้นเมแกนก็เห็นว่าแอนนี่กำลังนั่งทำหน้าเศร้าอยู่ที่โซฟาเธอก็ถามแอนนี่ว่าเป็นอะไรแอนนี่ก็เอารูปสาวคนหนึ่งในแคตตาล็อกชุดชั้นในให้ดูและบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของเธอเธอไม่ได้เจอแม่มาสักพักแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็เห็นว่าดึกแล้วก็เลยรีบกลับบ้านและแอบย่องเข้าบ้านไม่ให้เครกได้ยินแต่แล้วเขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ขอคุยกับเมแกนเครกนั้นทำอาชีพเป็นทนายเขาก็เริ่มถามเมแกนว่าเธอมาทำอะไรที่บ้านฉันมายุ่งอะไรกับลูกสาวฉันมานอนที่บ้านฉันทำไมเมแกนก็เลยบอกว่าเธอกำลังสับสนในชีวิตเมแกนก็ได้โกหกว่าเธอเพิ่งย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เก่าและได้ขออยู่ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่งก่อนที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเธอจะเสร็จเครกก็ตกลงและให้เธอไปนอนที่ห้องรับแขกวันต่อมาแอนนี่ก็ออกไปโรงเรียนส่วนเครกก็เลือกจะทำงานอยู่ที่บ้านเพราะว่าเขายังไม่ไว้ใจเมแกนแต่ด้วยความน่ารักและชอบเล่นอะไรปัญญาอ่อนของเธอก็ทำให้ชีวิตของพ่อม่ายลูกติดเริ่มกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งวันต่อมาเครกจึงไว้ใจปล่อยให้เมแกนอยู่ที่บ้านคนเดียวเธอก็แอบวิดีโอคอลกลับไปหาแอนโทนีบอกว่าเธอนั้นสบายดีต่อมาแอนนี่ได้มาขอร้องเมแกนให้เมแกนขับรถพาเธอไปหาแม่ เมแกนก็ตอบตกลง วันรุ่งขึ้นเมแกนก็ได้ขับรถพาแอนนี่ไปที่บ้านแม่ของเธอ แม่ของเธอก็รู้สึกตกใจที่ลูกสาวมาหาที่นี่ ระหว่างนั้นเมแกนก็ได้เข้าไปคุยกับแม่ของแอนนี่ และบอกให้เธอออกไปคุยกับลูกสาว แม่ของแอนนี่ที่ทำงานเป็นนางแบบชุดชั้นใน ก็ได้ออกมาคุยกับลูกแล้วก็ได้เอาชุดชั้นในที่เธอได้มาให้กับแอนนี่ จากนั้นทั้งสองคนก็กลับออกมา แอนนี่รู้สึกดีที่เธอได้มาพบแม่ของเธออีกครั้ง และรู้สึกขอบคุณเมแกนที่คอยอยู่ข้างๆเธอ แอนนี่ก็ได้ชวนเมแกนให้มาที่งาน prom เพราะเธอรู้สึกว่าตอนนี้เมแกนก็เหมือนเป็นเพื่อนเธอคนหนึ่ง ระหว่างทางทั้งสองคนก็ได้ไปแวะซื้อไอติม แต่เมแกนก็บังเอิญไปเจอกับเอลิสันเข้าพอดี ความก็เลยแตกว่าเธอไม่ได้ไปสัมมนา เมแกนบอกกับเอลิสันว่าถึงแม้เธอจะไม่ได้ไป แต่ตอนนี้เธอก็พยายามหาทางออกให้กับตัวเองกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าตอนนี้ชีวิตของเธอต้องการอะไร และขอร้องเอลิสันไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร เอลิสันก็ได้ต่อว่าเมแกนว่าทำไมเธอไม่รู้จักโตสักที และเมแกนก็ได้รู้ว่าเรื่องที่แอนโทนีจะขอเธอแต่งงาน ก็เป็นไอเดียของเอลิสันเช่นกัน เมแกนก็รู้สึกว่าทำไมทุกคนต้องมาคอยบงการชีวิตเธอ เธอแค่อยากจะมีความสุขกับสิ่งที่เธอเป็น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาถึงบ้าน คืนนั้นมิสตี้เพื่อนอีกคนก็ได้มานอนที่บ้าน เมแกนอาบน้ำเสร็จลงไปข้างล่างก็ได้พบกับเคลเคลก็บอกเมแกนว่าวันนี้เขาเครียดก็อยากออกไปหาอะไรดื่มแล้วก็ได้ชวนเมแกนไปเป็นเพื่อน ทั้งคู่ค่อยๆย่องออกมาเพราะว่ากลัวแอนนี่จะเห็น แล้วก็ได้ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่บาร์ เคลกับเมแกนก็ดูเหมือนจะคุยกันถูกคอ ทั้งคู่กินเหล้ากันจนเมาจนร้านปิด และระหว่างที่สองคนกำลังเดินกลับบ้าน เมแกนก็ขอบคุณเคลที่ให้เธออาศัยอยู่ที่บ้าน เคลก็ได้ดึงเมแกนเข้ามาจูบ ทั้งสองคนก็ได้บดริมฝีปากกันอย่างเมามัน พอกลับมาถึงบ้านทั้งคู่ก็ได้มาโบ๊ะบ้ากันเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้ตื่นขึ้น เมแกนก็ได้เดินมาหาเค้กในห้องครัว และทั้งคู่ก็ได้จูบกันอีกครั้ง แต่แล้วตอนนั้นเองแอนนี่ก็มาเห็นเข้าพอดี วันนั้นพวกเด็กๆมีนัดกันไปที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อจะไปหาซื้อชุดมาแต่งไปงาน prom แอนนี่ก็บอกเมแกนว่าเธอรู้เรื่องพ่อของเธอแล้ว และระหว่างที่สาวๆไปลองชุดอยู่นั้น แอนนี่ก็เปิดกระเป๋าของเมแกนเพื่อจะหาหมากฝรั่งมากิน แต่เธอก็ต้องไปเจอกับแหวนหมั้นที่สลักชื่อย่อของเมแกนกับแฟนไว้ แอนนี่ถามเมแกนว่านี่มันคืออะไร นี่เธอแต่งงานแล้วเหรอ เมแกนก็บอกว่าเปล่านี่มันแค่แหวนหมั้น แอนนี่ก็รู้สึกโกรธมากที่เมแกนปกปิดความลับเรื่องนี้ เพราะพ่อของเธอต้องเสียใจมากถ้ารู้ว่าเมแกนมีคู่หมั้นอยู่แล้ว เมแกนรู้สึกเสียใจและพยายามจะอธิบายเรื่องนี้ให้แอนนี่ฟัง แต่เธอก็ไม่รับฟังและก็ได้ตะโกนใส่เมแกน ด้วยความวุ่นวายภายในรถแพทริกก็ได้ขับรถไปชนกับตู้จดหมาย และบอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วเขาแอบกินเหล้ามา เมื่อตำรวจมาถึงเมแกนก็บอกว่าเธอเป็นคนขับเพื่อจะให้แพทริกไม่โดนข้อหาเมาแล้วขับ แต่เมแกนก็ลืมไปว่าเธอก็เพิ่งดื่มเหล้ามาเหมือนกัน สุดท้ายเธอก็โดนตำรวจจับเข้าคุก แต่เคลกก็มาช่วยเธอออกจากห้องขัง ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้น เมแกนก็ได้ตัดสินใจสารภาพความจริงกับเคลกบอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้รอย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่ เมแกนบอกว่าเธอโดนแฟนขอแต่งงาน แต่เธอยังไม่พร้อมเธอจึงขอเวลาออกมาคิดทบทวน เคลกก็รู้สึกผิดหวังในตัวของเมแกน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีกับใครแบบนี้มานานแล้ว จากนั้นเคลกก็จากไป เมแกนก็ให้พ่อของเธอมารับจากนั้นเมื่อเมแกนกลับมาถึงบ้านแอนโทนีก็ดีใจที่เธอกลับมาทั้งคู่เก็บกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวที่จะบินไปลาสเวกัสในวันรุ่งขึ้นแต่ตอนนั้นเองเสียงกริ่งที่หน้าบ้านก็ดังขึ้นเมแกนไปเปิดดูก็พบว่าเป็นมิสตี้เธอมาบอกเมแกนว่าพรุ่งนี้อย่าลืมไปงาน prom ถึงแม้เธอกับแอนนี่นั้นจะโกรธกันอยู่แต่แอนนี่ต้องเสียใจแน่ๆถ้าคุณไม่ได้ไปงานวันรุ่งขึ้นเมแกนกับแฟนหนุ่มก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินระหว่างที่ทั้งคู่รอขึ้นเครื่องอยู่นั้นแอนโทนีก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่และก็ส่งรูปเข้ากรุ๊ปไลน์และบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆของเรารอฉลองอยู่กันที่ร้านอาหารหลังจากที่แต่งงานเสร็จเราจะไปฉลองกันที่นั่นเมแกนก็งงไหนบอกว่าจะไม่บอกเพื่อนไม่บอกครอบครัวเมแกนรู้สึกช็อกและเสียใจและรู้แล้วว่าระหว่างเธอกับแอนโทนียังไม่ใช่คนที่เธอจะแต่งงานด้วยและเธอก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกเขาคืนนั้นเมแกนก็ตัดสินใจไปที่งาน prom และได้เจอกับแอนนี่ที่กำลังนั่งหงอยอยู่คนเดียวและก็บอกกับแอนนี่ว่าตอนนี้เธอเลิกกับคู่หมั้นของเธอแล้วและความรู้สึกระหว่างเธอกับเครกนั้นเป็นเรื่องจริงเธอก็บอกให้แอนนี่นั้นกล้าที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองแอนนี่จึงตัดสินใจไปบอกความจริงกับจูเนียร์ว่าจริงๆแล้วเธอก็แอบชอบเขาเหมือนกันและจูเนียร์กับแอนนี่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกันในคืนนั้นจากนั้นเมแกนก็ได้รีบมาหาเครกเพื่อที่จะขอโทษและขอโอกาสจากเขาอีกครั้งสุดท้ายเครกก็ให้อภัยเธอและให้โอกาสเธออีกครั้งและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องแล็กกี้รักเราอย่าเต่าเลยดูหนังจบผมก็แอบสงสารไอแอนโทนีเหมือนกันเป็นคนดีๆแต่กลับมาโดนทิ้งแต่แน่นอนว่าเรื่องราวของความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีเพียงอย่างเดียวการที่เจอคนที่ใช่นั้นสำคัญกว่าคนที่คุยภาษาเดียวกันคิดแบบเดียวกันความรักมันถึงจะไปตลอดรอดฝั่งอีกทั้งเรื่องราวของบรรดาเหล่าเพื่อนๆก็ทำให้เห็นว่าเวลาที่เปลี่ยนไปเพื่อนบางคนที่เคยสนิทก็อาจจะไม่สนิทอีกแล้วเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างมีประสบการณ์และทางเดินของชีวิตที่แตกต่างกันไปจงอย่าเสียใจเพราะว่ามิตรภาพใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับภาพยนตร์เรื่องแล็กกี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสี่ คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดันตมีโหมีโหมีเฮสตังมีกังสาตาโรหามีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกเมกะเตกะตาระกะ